กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งเป็นนัดที่สองของฤดูกาลนะฮะ ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับมีโปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับจะเปิดบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเจ้าผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ซึ่งเป็นการคุมทีมของโทมัสแฟรงค์ ที่เพิ่งเซ็นสัญญาคว้านักเตะจากลิเวอร์พูลของพวกเราไปสองคนนะฮะนั่นก็คือฟาบิโอ คาร์วาโยนะครับในตำแหน่งแนวรุกแล้วก็ ตำแหน่งกองหลังก็คือแชฟฟันเดนเบิร์กนะครับที่มึงปิดดีลคว้าตัวกันไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะ ส่วนในรายของฟาบิโอ คาร์วาโยต้องลุ้นนะครับว่าจะได้ลงเล่นเจอกับลิเวอร์พูลไหมนะครับส่วนเชฟฟันเดนเบิร์กนั้นคงไม่น่าจะทันนะครับในเรื่องของเอกสารนะฮะ ส่วนลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับช่วงนี้ยังไม่มีผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพนะครับยังเงียบอยู่นะฮะตลาดนักเตะเหลืออีกเพียงแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นเองนะฮะส่วนนักเตะที่ย้ายออกเนี่ยเป็นรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับแฟนบอลไม่ค่อยปลื้มนะฮะ แต่ในเรื่องของสภาพทีมนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับในวันนี้แล้วก็ทางฝั่งของรูปแบบการเล่นเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับยุคใหม่ของอาร์เนอ สล็อตนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมบทวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆนะครับจากแอดมินเม้งนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมตามเวลาประเทศไทย สี่ทุ่มครึ่งนะฮะ ก็เป็นนัดที่จะ อีกนัดหนึ่งที่เราค่อนข้างที่จะเจอกับทีมแข็งเบรนท์ฟอร์ดไม่ง่ายนะฮะ เรามาเริ่มต้นกันที่สุดสัปดาห์นี้นะครับมีฟุตบอลให้ได้เลือกนะครับลุ้นกันนะครับโดยลิเวอร์พูลของพวกเราลงเล่นค่ำคืนวันอาทิตย์นะฮะส่วนวันเสาร์เนี่ยก็จะมีโปรแกรมนะครับมี คู่แรกเลยเนี่ยไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยูนะฮะไอ้เพื่อนรักของเราไปเยือนไบรตันนะครับไม่ง่ายเลยนะครับ ส่วนคู่ต่อมาจะเป็นคริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมฟูลแลมเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะฮะแล้วก็ แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมเจอกับอิปสวิชทาวน์นะครับ เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟอเรสต์นะครับท็อตแนมสเปอร์ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันและคู่ดึกนะฮะอาร์เซนอลวิลล่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอ้เพื่อนใหญ่อาร์เซนอลนะครับซึ่งเป็นซูเปอร์แมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ส่วน วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะฮะนั่นก็คือ Sunday นะครับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับสิงหาคมคู่แรกเลยก็เป็นบอร์นมัธเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของนิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็คู่ดึกนะฮะวูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเชลซีที่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะฮะและคู่สุดท้าย ลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ นี่คือตารางโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในสัปดาห์นี้นะฮะนัดที่สองนะฮะ ต่อไปนะครับเรามาดูสรุปผลตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดแบบเรียลไทม์นะครับตอนนี้ยัง บอกอะไรไม่ได้นะครับแต่การเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะลิเวอร์พูลของพวกเราอยู่อันดับที่สามนะครับมีอยู่สามคะแนนนะครับบวกสองนะครับยังไม่เสียประตูนะครับอันดับที่หนึ่งไบรตันนะครับ ก็ มีสามแต้มบวกไปสามลูกนะครับ ส่วน เบรนท์ฟอร์ดนะครับ ยัง อยู่อันดับที่หกนะครับ โดย มีประตูได้เสียเป็นรองเรานะครับบวกหนึ่งนะครับนัดที่แล้วก็เพิ่งเอาชนะมาอยู่อันดับที่หกนะครับนี่คือตารางคะแนนนะครับล่าสุดแบบเรียลไทม์นะครับยังบ่งบอกอะไรไม่ได้นะครับ ต่อมาเรามาดูสถิติ head to head ที่เจอกันระหว่างลิเวอร์พูลและเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ต้องย้อนกลับไปก็เป็นสถิติที่ไม่ง่ายนะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับโดยเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราบุกไปเอาชนะ ที่ไวเทลิตี้สเตเดียมมาได้ สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็เปิดแอนฟิลด์ถล่มเอาชนะ สามศูนย์ นะครับในยุคของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเป็นยุคของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับ ชอบเหลือเกินเจ้าผึ้งน้อยนะครับ ส่วนฤดูกาลรองลงไปนะครับก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นะครับเราเฉือนชนะที่แอนฟิลด์ หนึ่งศูนย์ แต่กลับไปเล่น ที่บ้านของเบรนท์ฟอร์ดเราโดนถล่มไป สามหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ฤดูกาลรองลงไปก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง เราถล่มที่แอนฟิลด์ สามศูนย์ แล้วก็เสมอที่บ้านเบรนท์ฟอร์ดไป สามสาม นะฮะ บทสรุปนะครับก็ จะถือว่า สถิติข่มแต่ไม่มิดเท่าไหร่นะฮะยังมีสถิติที่เบรนท์ฟอร์ดเอาชนะเราในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ก็คือชนะ สามหนึ่ง นะครับแต่เป็นที่บ้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับแต่ถ้ามาเล่นในแอนฟิลด์เนี่ยลิเวอร์พูลถล่มแหลกเลยนะฮะนี่คือสถิติที่พบกันนะครับหกนัดหลังสุดนะครับ ต่อมานะครับเรามาชม สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับต้องบอกว่าลิเวอร์พูลของเราถึงแม้ยังไม่ได้ซื้อใครเพิ่มนะครับแล้วก็นักเตะก็ ค่อนข้างพร้อมเลยนะครับ full team นะครับเราไปดูนะครับ ผู้เล่นบาดเจ็บของลิเวอร์พูลในเกมนี้นะครับไม่มีเลยนะฮะ no นะครับศูนย์คน <laughs> ไม่มีเลยนะครับทีมก็ค่อนข้างพร้อมนะครับ สภาพทีมนี้นะครับอาร์เนอร์สล็อตไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยนะครับในเกม นี้นะฮะและเป็นเกมแรกที่แอนฟิลด์ด้วยนะครับ ส่วน จะมีก็คือการปรับพับนั่นก็คือการส่งอิบรามาโกนาเต้อาจจะลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับแทนที่ของจาเรลกอนซ่านะครับเพราะนัดที่แล้วเนี่ย อาร์เนอร์สล็อตเปลี่ยนโกนาเต้ลงมาในครึ่งหลังในทันทีเลยนะครับหลังรู้ว่าเห็นจุดอ่อนนะครับเปลี่ยนลงมาแล้วเกมลิเวอร์พูลดีขึ้นแล้วก็เอาชนะอิปสวิชทาวน์ไป สองศูนย์ นะครับฉะนั้นนี่คือตำแหน่งที่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือแนวรับที่ลิเวอร์พูลจะส่งอิบราฮิมาโกนาเต้ลงเป็นตัวจริงเลยนะฮะ ลิเวอร์พูลของโลกเรานะครับพร้อมมากนะครับไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเลยซึ่งเป็นครั้งแรกนะที่แอดมินได้วิเคราะห์มาแล้วลิเวอร์พูลไม่ไม่มีตัวเจ็บเลยนะฮะ เรามาดูฝั่งของทีมเยือนนะครับโทมัสแฟรงค์นะฮะมีผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่สี่คนนะฮะก็จะมีจอร์จดาซิวานะครับ ลิโกเฮนรี่แอรอนฮิกกินนะครับแล้วก็เตียโก้นะครับ ทั้งสี่คนนี้ไม่สามารถลงเล่นได้นะครับอ่า ส่วนทีมนิวนะครับทีมความพร้อมล่าสุดเบรนท์ฟอร์ดขาดนักเตะสี่คนนะครับเกมเยือนลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนโทมัสแฟรงค์นะฮะอาจวางสิบเอ็ดตัวจริงชุดเดิมนะครับ ในการลงเล่นในนัดที่แล้วนะครับ โดยก็มีลุ้นนะฮะอย่างเช่น ฟาบิโอ คาร์วาโยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้สอดแทรกนะครับแต่ คงดูแล้วนะครับน่าจะยึดชุดเดิมมากกว่านะครับในนัดที่แล้วนะครับ นี่คือสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะฮะ ต่อมาเรามาชม สิบเอ็ด ผู้เล่น ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับของทั้งสองทีมเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลนะครับของพวกเรา จะมาภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะ สูตรสำเร็จเลยนะครับ ในยุคใหม่ของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ขออภัยในยุคใหม่ของอาร์เนอร์สล็อตนะฮะ ก็ ติดปากแต่เจอเก้นคล็อปนะครับเปลี่ยนมาเป็นยุคสล็อตต้อง ต้องมีสตินิดนึงนะครับแอดมินนะฮะเพราะคิดถึงบอสเหลือเกินนะครับอ่ะเรามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลคาดการณ์ของอาร์เนอร์สล็อตกันหน่อยนะครับผู้รักษาประตูแน่นอนนะครับจะเป็นอาริซงเบเกอร์นะครับกองหลังจะมีเปลี่ยนที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะฮะ ฟูลแบ็กซ้ายจะเป็นแอนดี้โรเบอร์สันนะครับแน่นอนเซนเตอร์จะเป็นเวอร์จิลฟันไดส์นะครับลงเล่น จับคู่กับทางด้านของอิบไรมาโกนาเต้นะครับส่วนฟูลแบ็กขวาก็จะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับโดยนัดที่แล้วเล่นดีนะครับมี การเล่นเกมรุกที่ยอดเยี่ยมนะครับของเทนนะครับมีมิติมากเลยนะครับส่วน ทางด้านของคอนเนอร์แบลลี่ก็น่าจะได้มีโอกาสได้ลงเล่นในช่วงครึ่งหลังนะครับ ก็ยังมาที่กองกลางตัวรับสองคนนะฮะใช้อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับยืนฝั่งซ้ายนะครับจะเป็น คล้ายๆมิดฟิลด์หมายเลขแปดนะครับ box to box นะครับส่วนไรอันสกาเฟนแบกนะที่แล้วโชว์ฟอร์มดีนะครับ น่าจะได้ลงเล่นเป็นการจับคู่กับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์อีกครั้งนะฮะในตำแหน่งกองกลางตัวรับ ตรงนี้นะแม็กลิสเตอร์จะยืนเหนือกว่ากาเฟนแบกหน่อยหนึ่งส่วนกาเฟนแบกนั้นจะเป็นตัวคุมจังหวะเกมและตัดเกมนะฮะให้กับลิเวอร์พูลนะครับส่วนแม็กลิสเตอร์ก็จะเล่น เน้นไปทางด้านเรื่องของการทำเกมและเกมรุกนะฮะแล้วก็ คอย ควบคุมจังหวะการเล่นของลิเวอร์พูลนะครับสำหรับแม็กลิสเตอร์นะครับส่วนแนวรุกนะครับจัดเต็มนะฮะน่าจะเป็นชุดเดิมที่ ส่งลงเล่นกับอิปสวิชทาวน์นะครับตอนด้านซ้ายเนี่ยนะครับน่าจะเป็นหลุยส์ดีอาร์ตเพราะเกมนัดที่แล้วเนี่ย มีความหวือหวาแล้วก็ถึงแม้ไม่มีประตูนะครับไม่ไม่ไม่มีชื่อในการทำประตูแต่ว่าก็ยังคงอันตรายนะครับแล้วก็สล็อตชื่นชอบนะครับน่าจะได้ยืนปีกซ้ายนะครับส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็น ตัวทำเกมเลยก็จะเป็นโดมินิกโซบอสไลนะครับ ตัวนี้ก็ น่าจะเป็นตัวจริงค่อนข้างแน่เพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยทำงานหนักมากในเรื่องของเกมรับและเกมรุกนะฮะวิ่งไม่มีหมดเลยตลอด เก้าสิบ นาทีนะฮะ ก็เป็น นักเตะคนหนึ่งที่สล็อตชื่นชอบนะครับความขยันของโซบอสไลนะครับส่วนด้านขวาแน่นอนจะเป็นโมซาร่านะครับปีนี้โมซาร่ารู้สึกว่า จะ มีแอสซิสต์ ค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากอายุเยอะมากขึ้นนะครับสไตล์การเล่นก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็จะ พยายามแอสซิสต์ให้เพื่อนยิง มากขึ้นนะครับส่วนการทำสกอร์ก็ไม่ตกลงไปเลยนะครับนัดที่แล้วก็ยังยิงได้อีกนะครับซาร่าเก๋าขึ้นแล้วก็ดู สภาพร่างกายนั้นโอ้โหปีนี้มาดีจริงๆนะฮะเพราะว่า ได้พักก่อนเพื่อนเลยนะครับแล้วก็ไปฝึกซ้อมช่วงปีสั้นเริ่มต้นก่อนเพื่อนครับสภาพร่างกายโคตรดีฮะตอนนี้ซาร่านะครับก็จะยืนทางด้านขวาเช่นเคยนะครับ ส่วนหน้าเป้าเนี่ยโอ้โห คิดหนักอยู่พอสมควรเพราะเกมที่แล้วเนี่ยโจต้าครึ่งแรกเนี่ยเล่นไม่ดีเพราะครึ่งหลังมาเนี่ยโอ้โห การปรับการยืนนิดนึงอ่ะเล่นดีเลยนะฮะโจต้าค่อนข้างคมนะฮะตอนนี้เนี่ยมีโอกาสยิงเนี่ยไม่ค่อยพลาดเลยนะฮะ และน่าจะเป็น นักเตะอีกคนหนึ่งที่สล็อตชื่นชอบนะครับและน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับส่วนดาร์วิน นูเญซก็คงต้องรอโอกาสต่อไปนะครับ นี่คือ line up ลิเวอร์พูลนะครับคาดการณ์ภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับของอาร์เนอร์สล็อตนะครับ ต่อมาเรามาดูฝั่งทีมเยือนครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับของโทมัสแฟรงค์นะฮะจะมาภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ผู้รักษาประตูนะฮะก็จะเป็นทางด้านของ มาร์ค เฟเกนนะครับ กองหลังสี่คนนะฮะ ซ้ายสุดเลยก็จะเป็นแมตต์โรเฮลสเลฟนะครับ เซนเตอร์ใช้ทางฝั่งของนาธานคอลลินนะครับ จับคู่กับทางด้านของอีธานพินน็อกนะครับคอลลินจะยืนอยู่ทางด้านขวานะครับพินน็อกจะยืนอยู่ทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ ฟูลแบ็กซ้ายก็จะเป็นคริสโตเฟอร์อาเยอร์นะฮะ ส่วนตรงกลางนะครับอัดแน่นมาสามคนเลยก็จะมีคริสเตียนน็อกการ์ดนะครับ ยืนทางด้านขวานะฮะตรงกลางเลยก็จะเป็นทางด้านของ วาทิลี่จาแนลนะครับ แล้วก็ซ้ายสุดก็จะเป็นทางด้านของมาเทียสเจนเซ่นนะฮะ ส่วนแนวรุกนะครับ จัดเต็มเลยสามคนนะครับ อ่าก็จะมีทางด้านของไบรอันเอมบิโมนะครับทางด้านขวาตรงกลางนะฮะก็จะใช้ทางด้านของโยฮันวิซ่านะครับ แล้วก็ซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นทางด้านของ เควิน ดาเมดนะครับ อ่า นี่คือ line up ของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดนะครับโดย ตอนนี้เนี่ย ยังมีตัวทีเด็ดนะครับที่ยังไม่ได้ย้ายก็คืออีวานโทนี่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าในนัดแรกนะครับก็ไม่ได้มีชื่อลงเล่นทั้งตัวจริงทั้งตัวสำรองเลยนะครับคาดการณ์ว่ากำลังจะหาทางย้ายทีมในช่วงท้ายตลาดนะครับต้องมาลุ้นกันว่า ทางด้านของโทมัสแฟรงค์จะใส่เขาลงเล่นไหมนะครับแต่ได้รับรายงานมาจากสื่อต่างประเทศบอกว่าไม่น่าจะมีชื่อด้วยนะครับน่าจะย้ายนะครับช่วงช่วงท้ายของตลาดนะครับสำหรับอีวานโทนี่นะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลนะฮะนี่คือ line up ของเบรนท์ฟอร์ดนะครับภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับอ่า ต่อมาเรามาชม บทวิเคราะห์ของ WhoScored หน่อยนะครับอ่า WhoScored ก็ยังคงมั่นใจในศักยภาพของลิเวอร์พูลนะครับโดยให้หงแดงชนะไป สามศูนย์ นะครับไม่ยากนะครับตอนนี้ราคานะครับลิเวอร์พูล ไหลขึ้นนะครับ แอดมินไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับเพียงแต่ว่ามองถึงความน่าจะเป็นตอนนี้นะราคาที่ต่างประเทศนะครับลิเวอร์พูล win เนี่ยจ่ายแค่ หนึ่งจุดสอง นะครับแล้วก็ชนะ สามศูนย์ จ่าย แปดจุดห้าศูนย์ แล้วก็ชนะสองลูกขึ้นเนี่ยจ่ายแค่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับซึ่งราคามันบ่งบอกถึงลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะ เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่าส่วนทางฝั่งของ WhoScored ให้ลิเวอร์พูลชนะถึง สามศูนย์ นะครับอ่า ทำไมเขาถึงให้ชนะเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็บอกว่าลิเวอร์พูลนะฮะเพิ่งเอาชนะอิปสวิชทาวน์น้องใหม่มาได้ สองศูนย์ ในเกมลีกนัดแรกนะฮะภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะคว้าสามแต้ม อีกให้ได้ในการเล่นในถิ่นแอนฟิลด์นะครับแล้วก็เป็นนัดแรกของอาร์เนอ สล็อตด้วยยังไงก็ไม่น่าพลาดนะครับ ส่วนทางฝั่งของ The Beast นะครับ เริ่มต้นด้วยการด้วยการชนะคริสตัลพาเลซมา สองหนึ่ง นะที่บ้านของตัวเองนะฮะ แล้วก็ การมาเยือนแอนฟิลด์เนี่ย ทั้งสามครั้งที่มาเยือนแอนฟิลด์เนี่ย แพ้หมดเลยนะครับแล้วก็เสียไปถึงเจ็ดประตูนะครับไม่ดีเลยนะฮะแต่ไม่ใช่ยุคของอาร์เนอ สล็อตนะครับเป็นยุคของเจอร์เก้นคล็อปนะครับมาทีไรเนี่ยโดนถล่มนะพูดง่ายๆนะครับ ส่วนเหตุผลที่ลิเวอร์พูลจะชนะ สามศูนย์ ทาง WhoScored บอกว่า อ่าเป็นเกมลีกนัดแรกที่เมอร์ซี่ไซด์ด้วยนะครับแล้วก็ มันควรที่จะจบลงด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูล สามศูนย์ นะครับแล้วก็จะเป็นการเก็บชัยชนะสองนัดติดต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ของอาร์เนอ สล็อตนะครับ อ่าบอก Win of สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้านะครับจะเป็นการเปิดตัวสวยหรูนะครับอ่า เขาให้ลิเวอร์พูลชนะ สามศูนย์ นะครับ WhoScored นะครับอ่าอันนี้ตามเนื้อผ้าเลยนะฮะ อ่ะเรามาฟังของแอดมินกันหน่อยนะครับ ก็อยากให้แฟนๆนะครับ ร่วมสนุกกัน วิเคราะห์ได้เลยนะฮะข้างล่างนี้แอดมินไม่ใช่กูรูไม่ใช่นักข่าวนะครับเป็นแฟนบอลเหมือนกันนี่แหละแต่คลั่งลิเวอร์พูลนะครับเชิญร่วมสนุกกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะฮะอ่ะ เกมนี้นะอ่ะแอดมินมาฟังแอดมินกันหน่อยเกมนี้ถ้าจะบอกว่าเป็นเกมที่อ่ายากเนี่ยก็ น่าจะมองดูว่า ในยุคของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยจะไม่ได้บุกแบบบ้าพลังเหมือนยุคของเจอร์เก้นคล็อปแล้วนะฮะที่เราเคยเอาชนะมา ใน สามแมตช์ หลังสุดที่เล่นในแอนฟิลด์นะครับได้ยิงได้เจ็ดลูกนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ไม่ได้บุกแบบ แบบโหดๆเหมือนยุคเจอร์เก้นคล็อปนะครับอาจจะมีการเล่นครอบครองบอลนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเข้าทำ ที่ค่อนข้างที่จะคมมากกว่าในยุคของเจอร์เก้นคล็อปเพราะเจอร์เก้นคล็อปนั้นสร้างโอกาสยิงเยอะมากนะฮะแต่จังหวะสุดท้ายน่ะไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่มายุคนี้ โอกาสยิงน้อยนะครับน้อยกว่ายุคของคล็อปแต่เป็นประตูนะครับดูอย่างเกมที่แล้วที่เจอกับอิปสวิชเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลแทบไม่ได้ยิงเลยนะครับมาครึ่งหลังนะครับพอได้ยิงก็ จังหวะน้อยครั้งก็เข้าประตูเลยนะครับฉะนั้นยุคนี้ผมมองว่าอาจจะเป็นการเล่นแบบ สไตล์ฟุตบอลต่อบอลคล้ายๆยุคฮอลแลนด์รุ่งเรืองนะครับทีมชาติฮอลแลนด์เพราะว่าอาร์เนอร์สล็อตเป็นโค้ชของฮอลแลนด์นะครับส่วนเจอร์เกนคล็อปเป็นโค้ชเยอรมันชอบเล่นเกมบุกแบบบ้าพลัง <laughs> ฉะนั้นเกมนี้ผมคิดว่าอยู่ที่ลูกแรกนะครับลูกแรกถ้าหากลิเวอร์พูลได้เร็วนะครับมันเกมก็จะไหลลื่นครอบครองบอลได้เนียนกว่าแล้วก็การเข้าทำที่หลากหลายนะครับเพราะยุคของเจอร์เกนคล็อปการเข้าทำลิเวอร์พูลโคตรหลากหลายเลยแค่จบจังหวะจบนั้นยังไม่คมเท่านั้นนะครับและผมมองดูคีแมนคนสำคัญก็คือตัวจบสกอร์เกมนี้มีโชต้านะครับแล้วการเข้าทำลิเวอร์พูลนะครับ ที่ค่อนข้างหลากหลายด้วยผมว่าลูกแรกมาตอนไหนเนี่ยไหลเลยนะครับ อยู่ที่ว่าลูกแรกจะมาตอนไหน ให้แฟนๆดูอย่างแมตช์ที่เจอกับอิปสวิชทาวน์นะครับพอลูกแรกมาปั๊บนี่ไหลเลยนะครับเป็น สองศูนย์ เลยเกือบมีเม็ดสามเม็ดสี่ด้วยนะหลุดเดี่ยวไปอย่างเช่นแบรดลีย์หลุดเดี่ยวไปก็ยิงไปติดนะครับแล้วก็ ลูกยิงของ หลายๆคนนะฮะไปโดนเซฟแล้วก็หรือไม่ก็ไปติดกองหลังนะครับฉะนั้นอยู่ที่ลูกแรกนะครับพอลูกแรกไหลได้มาปุ๊บไหลเลยนะครับผมมองว่าอยู่ที่ลูกแรกนะครับมาถ้าได้มาเนี่ยเร็วคืออาจจะชนะขาดเลยถึง สามศูนย์ นะครับ ซึ่งมองตรงนี้เนี่ย ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ได้เสริมทัพอะไรน่ากลัวมากนักนะครับยังเป็นตัวนักเตะเก่าๆด้วยนะครับอ่าถ้าถามว่าลิเวอร์พูลล่ะก็ไม่ได้เสริมเหมือนกันนะแอดมินนะฮะแต่ระบบทีมนะครับโค้ชนะครับอ่า ผมเชื่อว่าระบบทีมดีกว่าแล้วก็การเขาทำที่หลากหลายกว่าและเล่นที่แอนฟิลด์ด้วยนะครับ อ่าถ้าหากลิเวอร์พูลเล่น อย่างเจอกับอีฟวินในครึ่งหลังนะครับแล้วมาเล่น เจอกับเบรนท์ฟอร์ดในครึ่งแรกผมว่ามุนอีปี้ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะ ถล่มเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ สามศูนย์ อย่างที่วูสกอร์เขาคาดการณ์นะฮะ ก็คิดว่าลูกแรกอะมาน่าจะไหลเร็วนะครับเรามาลุ้นกันที่ลูกแรกนะครับส่วนคีแมนโคสกันผมคิดว่าน่าเป็นโชต้าแล้วก็ทางฝั่งของ แม็กอลิสเตอร์นะครับที่จะเป็นตัวที่ โชว์ฟอร์มเด่นในเกมนี้เลยนะฮะแอดมินคิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะ สามศูนย์ นะครับแล้วแฟนๆแล้วครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะฮะเชิญร่วมสนุกกันคอมเมนต์ผลสกอร์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ